ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสารใครต่อสารขอให้ทุกท่านจำไว้ ใช้แล้วดีเกษตร
พัดร้อยดีจริงๆ เยี่ยมสุดยอดไม่ต้องใช้สารเคมีใช้พัดร้อย
ผัดรอยท่านชายดีมากๆเลยค่ะ ประหยัดต้นทุนนะคะ ดูมันของดิฉันสีสวยมากเลยค่ะ
ให้พี่น้องเอ้ยมาสายพัดลอยจังกันเด้อเนี่ยดีจังดีแท้ๆดีคักๆเลย
ผู้ขาสาวลำปาวเอาพัดลอยมาใส่กับหน้าดำกีบเดียว ใส่แล้วแต่กอผู้อยู่พะยะห่วงกะใหญ่เม็ดกะตรง พัดลอยนี่ดีอีหลีเด้อค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ เพราะสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยเป็นโมเลกุลที่เล็กและละเอียด สามารถซึมเข้าสู่โครงสร้างของพืชได้ดีและเร็ว เมื่อใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยแล้วนั้น ไม่ต้องใช้สารจับใบ ไม่ต้องใช้สารเร่งต่างๆ ไม่ต้องใช้ฮอร์โมน ประหยัดสารเคลือบผิวได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยเพียงขวดเดียวช่วยให้พี่น้องเกษตรกรนั้นลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้จริงๆ เมื่อพี่น้องเกษตรกรได้ใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยแล้วจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรง สนใจสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยโทรเลย ศูนย์ สอง เก้า สี่ แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม โทรมานะครับ
อยากให้เกษตรกรทุกท่านหันมาใช้พัดร้อยครับ ดีจริงๆครับ
สารขอให้ทุกท่านจำไว้ ใช้แล้วดีเกษตร
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับพี่น้องเกษตรกรไทยทุกทุกท่านครับ ผมภัสกรเสงล้ำครับ วันนี้ขอต้อนรับคุณทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรติดจอในต้นปีวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้ผมยังอยู่กับท่านประธานครับ ดรวิเชียรรัตนพีรพงศ์ประธานผู้ก่อตั้งบริษัทมิลเลนเนียมพลัสจำกัด สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับท่านครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
วันนี้ขึ้นปีใหม่แล้วครับยังอยู่กันที่เดิม
ครับขึ้นปีใหม่แล้ว
<laughs> บ้านท่านประธานนะฮะ
ครับ ครับ
วันนี้ก็ถือว่า เป็นศักราชใหม่ครับท่านครับนะปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบหก แล้วครับ
ครับ
นะ
สังเกตไหมฮะว่าอากาศวันนี้มันสดใสมาก
ครับผมนะฮะ
นะ มันเป็นนิมิตหมายว่าปีนี้จะเป็นปีเริ่มต้นของความสำเร็จ
ครับผม
นะฮะสำเร็จของทุกๆคนที่เป็น มาร่วมกิจกรรมกับพัดร้อยไม่ว่าจะเป็น
ฮะ ร้านค้า
ร้านค้านะฮะร้านค้านะก็
นะครับ แล้วก็
บี เจที่เป็นธุรกิจนะฮะสถานี
บีเจ นะครับแล้วก็เซลล์บริษัท
เซลล์แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำคัญที่สุดคือเกษตรกรที่
ฮะ ฮะ ฮะฮะ ใช่ครับ
ใช้พัดร้อยของเรานะฮะ
ครับนะฮะ
ขอยืนยันความมั่นใจนะฮะว่าให้เกษตรกรเนี่ย
ฮะ
มั่นใจนะว่าถ้าท่านใช้พัดร้อยและติดตามการใช้
ครับ ครับ อืม
ผลิตภัณฑ์ของพัดร้อยไปเนี่ย
ฮะ
ผมเชื่อว่าภายใน สองสามปีเนี่ยท่านลืมตาปากท่านหมดหนี้
ครับ ครับผม
และท่านจะมีเงินเหลือเก็บ
โอ้โห
นะฮะ
นะสุดยอดเลย
ต้องต้องต้องเรียนอย่างหนึ่งนะว่าผมกับคุณพัสกรเนี่ยเราได้ไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้กันมา
ฮะ ครับอ่าครับ
เราไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้กันมาเมื่อวันที่หนึ่งธันวาถึงวันที่สี่
ใช่ครับผมฮะ
นะฮะไปงาน
เกษตรแฟร์
เกษตรแฟร์ของเซี่ยงไฮ้
ของใช่ครับนะฮะ
ในงานนั้นเนี่ยนะมีบูธเยอะมากนะฮะ
ครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะฮะ
แล้วก็ เราได้ไปเห็น
ครับ
ความเจริญก้าวหน้าในเรื่องการใช้ปุ๋ย
อืม ครับ
ใช้เครื่องฉีด
อ๋อ
นะฮะฉีดยา
ครับ
นะของเขาเนี่ยก้าวล้ำไปมาก
โอ้ยมากเลยครับท่านครับ
แล้วสิ่งที่ผมตื่นเต้นคืออะไรรู้ไหม
ฮะท่านครับ
เกษตรกรชาวนาของเขาเนี่ย
ครับ
เขาเข้ามาสอบถาม
อืม
ถึง ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยเรื่องเมล็ดพันธุ์
อืม ครับ อืมเขามีความรู้มากเลยนะท่านนะ
อ่าฮะเขาถามอย่างผู้รู้นะเขาถามอย่างผู้รู้แล้วก็ติดตามไอ้เทคโนโลยีเนี่ยใกล้ชิดมาก
อ๋อฮะฮะ ครับ โอ้โห
ท่าน เอ่อเราได้รับทราบมานะว่า ชาวนาของประเทศจีนเนี่ย
ครับ
นะ เขาทำผลิตข้าวได้ ไร่ละ สองพันสี่ร้อย กิโลก็คือ
โอ้
สองร้อยสี่สิบถัง
สองร้อยสี่สิบถังต่อไร่
ต่อไร่
ซึ่งบ้านเรายังหกสิบเจ็ดสิบอยู่ประมาณนี้
อ่า ใช้พัดร้อยได้ร้อยกว่า
ร้อยกว่าอยู่แล้วอันนี้พัดร้อยร้อยกว่า
นะได้ร้อยกว่า
อื
อ่ามันก็
ม
เหตุผลก็เพราะว่าหนึ่ง เขาเนี่ยเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ทำแบบบรรพบุรุษเขาละ
ครับ
เขาบอกผมนะโดยมีล่ามเนี่ยนะบอกว่า
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวนี้คนจีนเนี่ยนะ
ครับ
ตอนที่เขาเด็กๆเนี่ยมีประมาณแปดร้อยล้าน
ฮะ
ตอนนี้เขาเนี่ยเข้ามาเนี่ยประมาณอายุสักหกสิบกว่า
ครับ
อ่อนกับผมหน่อย
ฮะ
เขาบอกว่าตอนนี้มีพันสี่ร้อยล้าน
พันสี่ร้อยล้านคน
อ่าที่ดินหดหายไปเพราะว่ากลายเป็นที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย
ท้องนาเนี่ยเหลือน้อยลง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาทำตามแบบบรรพบุรุษเนี่ย
อืม
ข้าวเขาจะไม่พอกิน
ครับอื
คนก็เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ม ครับ
เขาจะต้องทำให้ผลผลิตจากที่นาของเขาเนี่ย
ที่เหลืออยู่ตรงเนี้ย
ที่เหลืออยู่เนี่ยให้ได้ให้ได้ผลผลิต
ต้องให้มีค่ามากที่สุด
มากขึ้น
อืม
มากที่สุด
ท่านผมไปที่ท่านท่านที่ท่านประธานพาผมกับคณะไปเที่ยวที่อ่ามณฑลอีกสักมณฑลหนึ่งรู้สึกมณฑลอะไรนะที่ที่เป็นหมู่บ้านโบราณนะฮะท่านครับเขาที่อนุรักษ์ไว้ผมไปสังเกตดูฮะท่านฮะคือไม่ไม่ทราบว่าท่านเห็นหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะเกษตรกรที่นั่นหรือว่าชาวบ้านที่นั่นแม้กระทั่งที่เล็กๆที่ตากผ้าเขาก็ปลูกผักอะท่านฮะ
อ่าใช่ใช่น่านึกออกแล้ว
ฮะ
เอ่อในนั้นเนี่ยจะเป็นเขาจะรักษาเป็นหมู่บ้านร้อย
หมู่บ้าน
หมู่บ้านพันปีเขานะ
พันปีอ่าฮะฮะ
เขาจะมีคลองมีอะไรแล้วเขาก็จะพาเราลงเรือร้องเพลงอะไรให้เราฟังนะเก็บตังเรา
ใช่ครับ อ่า ฮะฮะฮะ คล้ายๆกับที่เอ่อเวนิสเวนิเชียน
จ้าใช่
<laughs> นะฮะ
แล้วก็เราจะเห็นเลยว่าทุกตารางนิ้วเนี่ยแม้แต่นิดเดียวเนี่ยเขาก็ปลูกผัก
โอ้นิดเดียวนะท่านฮะปลูกผักไว้กิน
เพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้โห
เราหันมาดูประเทศเรา
ฮะ
ท้องไร่ท้องนาเนี่ยเราทำไม่คุ้มเลย
อืม โอ้เหลือเฟือเลยนะฮะ
นะ แล้วเราก็ได้ นาเราเนี่ยนะได้สี่สิบถังห้าสิบถังหกสิบถัง
ครับ อืม
นะที่ใช้พัดร้อยก็ได้ร้อยกว่าถังนะ
ครับ
ถามว่าได้แล้วพัดร้อยใช้พัดร้อยร้อยกว่าถังนี่ผมพอใจอย่างอย่าง
อย่างนะท่านนะ
เพราะอะไรไหม เพราะว่า ดินของเราเนี่ย
อ่า
เราใช้ปุ๋ยเคมีสารเคมีกันจนกระทั่งดินเนี่ย
โอ้หนักมากเลยครับ
ถ้าดินถ้าเปรียบเป็นคนเวลานี้พังงาบพังงาบแล้ว
เหมือนอยู่ห้องไอซียูแล้วนะท่านนะพังงาบพังงาบแล้วฮะ
อยู่ในห้องไอซียูแล้ว นะ ต้องใส่สายยางแล้ว
ครับ
เพราะอะไร
ฮะ
เพราะว่าพอใส่ปุ๋ยเคมีลงไปปุ๊บเนี่ยนะปุ๋ยเคมีที่ที่ไม่ได้สกัดไอ้พวกสารตกค้างออกเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เมื่อหลังจากพืชเขากินไอ้ปุ๋ยเคมีไปแล้วเนี่ย
ฮะ
เอ็น พี เค ไปแล้วเนี่ยเขาก็ปล่อยสารตกค้างไว้
ครับ อื
ดินมันก็แข็ง
ม ครับ
นะแข็งนานๆเข้าลดน้ำก็ลดไม่เข้า
อืม ฮะ
นะไถก็ไถไม่ไป
ครับ
นะข้าวจะแย่หรือว่าข้าวอ้อยอะไรจะแย่ลากไป
ลาก เออติดไปหมดเลย
ก็แย่ไม่ไหว
แย่ไม่ไหว
นะเพราะว่ามันแข็ง
อืม
นะ ผลิตภัณฑ์ตัวที่เราได้นำมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่สองเนี่ยมันจะช่วย
ฮะ อืม
ช่วยแก้ปัญหาเรื่องดิน
เรื่องดินที่แน่นๆนะฮะ
ที่แน่นๆเนี่ยมันจะทำให้ดินฟูพอดินฟูเนี่ยมันก็จะทำให้ออกซิเจนเนี่ยเข้าไปในดินได้
อืม ดินเนี่ย อืม ครับ
เมื่อออกซิเจนเข้าไปในดินดินฟูเนี่ยรากพืชเนี่ยมันก็จะแย่เข้าไปได้หากินได้มากขึ้น
อืมอ่า
มันก็จะส่งผลให้พืชเนี่ยสามารถเพิ่มผลผลิต
ครับ เจริญเติบโตเพิ่มผลผลิตได้
เติมเติบโตดีเพิ่มผลผลิตได้ดีขึ้นนะ
ฮะ ครับ แสดงว่าที่เราจะต้องอ่าเรียกว่าเหมือนกับการผลผลิตที่จะออกมาเทียบเท่าประเทศจีนได้ตอนนี้เราต้องฟื้นฟูดินกันอย่างหนักเลยฮะท่าน
อันนี้เป็นประเด็นแรกของประเทศไทย
ครับ
นะ
อืม
ดินคือที่อยู่ที่กินของของเกษตรกร
ครับ ครับ
ถ้าหากเกษตรกรไม่มีความรู้
อืม
นะอาศัยความ เชื่อการโฆษณาใช้ปุ๋ยเคมีอย่างบ้าระห่ำเนี่ย
ฮะ ครับ
อีกไม่นานเกินรอคือห้าไม่การเกินห้าปีหกปีเนี่ยดินจะตายเหมือนบางประเทศ
ฮะ ฮะ ครับผม
นะประเทศอย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลยนะ
ฮะ
ซึ่งผมได้รับทราบ เป็นทางการว่า
อืม
ดินเขาตายเรียบร้อยแล้ว
อ๋อครับ
คือดินตายก็คือขุดขึ้นมาแล้วเอาน้ำลดเนี่ย ดินจะมีสภาพเหมือนหินเลยคือไม่ไม่ไม่ดูดน้ำเลย
อ๋อ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยนะ
อืม
ซึ่งอันนั้นเนี่ยยากละ แต่ของเราเนี่ยยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยูยังพอจะฟื้นฟูได้ยังมีโอกาส
ครับผมยังมีโอกาสที่จะกลับฟื้นขึ้นมาได้
หนึ่งคือคือต้องใช้ยา
อืม
สลายต่อสั่งแทนการเผานะฮะ
ครับผม ครับผมอันนี้คือสำหรับแปลงนา
สอง ใช้พัดร้อยพัดร้อยนี่มันมีนอกจากไอสารไอสกัดเก้าตัวแล้วเรายังใส่
ฮะ
ตัวนี้ลงไปด้วยนะฮะ
ฮะ
ใส่ไคโตซานลงไปด้วย
อ๋อครับผมครับ
เป็นไคโตซานละเอียดนะ
เป็นชนิดละเอียดนะฮะคุณผู้ชมครับคือชนิดละเอียดสุดเลย
อ่า คือ ไคโตซานเนี่ยมันจะมี คุณสมบัติคือ
ฮะ
เข้าไปเพิ่มประสิทธิภาพของสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์เนี่ย
ที่เก้าชนิดที่มีอยู่ตรงนี้นะฮะ
เก้าชนิดเนี่ยจากเดิมเป็นหนึ่งเท่าเนี่ยมันขยายเป็นสิบเท่า
โอ้โห
นะ อันนี้จะทำให้พัดร้อยเนี่ยมีประสิทธิภาพ
ฮะ นั่นน่ะ
อย่างเรียกว่ามหัศจรรย์เลย
นั่นไงคือบางคนเขาบอกว่าใช้แล้วเนี่ยสามวันเจ็ดวันเนี่ยเห็นชัดเลยท่านพัดร้อยเนี่ยนะฮะ
นะ ชัดเลยนะ อันนี้อันนี้คนใช้จะยืนยันได้นะคุณภัสกรไปถ่ายไปนู่นไปนี่เนี่ยนะ
ครับ ฮะใช่ครับผมลงพื้นที่ไปนี่โอ้โหเอาของจริง
เราเอาของจริงหมด นะเราไม่ใช่ว่าไปถ่าย
ไม่ต้องไปเตรียมกันต้องไปขออ่า
ไปถ่ายของดีๆมาแล้วก็มาบอกเป็นของพัดร้อยอันนี้เราไม่ทำ
มาบอกว่าดีใช่ครับอันนี้ไม่ทำนะนโยบายนี้ท่านประธานบอกไว้เลยห้ามโกหกคุณผู้ชมมาห้ามโกหกเลยครับผมก็ยืนยันจากตรงนั้นเลยจากปณิธานของท่านประธานดรวิเชียรบอกว่าอย่าโกหกเกษตรกร
เพราะว่าไม่ได้ อ่า อ่า ครับ ครับ
ทุกครั้งฮะท่านครับนะฮะส่วนมากเกษตรกรไปบอกว่าเอ๊ะนี่มาถ่ายรายการเนี่ยต้องต้องพูดอะไรไหมต้องถามอะไรผมผมผมต้องตอบยังไงบ้างอะไรเงี้ยผมบอกเลยฮะท่านบอกว่า ไม่ต้องพูดอะไรแต่พูดยังไงก็ได้จากความรู้สึก
จากความจริง
ใช่ฮะท่านฮะคือออกจากความรู้สึกเนี่ยเขาจะพูดแบบธรรมชาติที่สุดฮะท่านครับนี่คือผลที่อ่าได้ใช้พัดร้อยของเรา
อ่า ใช่ใช่ใช่ ฮะ เอ
อืม่
อ ปีนี้
ฮะ
ขอขอเรียนว่า
ครับ
บริษัท Millennium Plus เนี่ย
อืม
เราจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่
โอ้
เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง
ปีนี้นะฮะท่านครับ
ปีนี้
โอ้โห
คือยาฆ่าหญ้า
อืม
ยาฆ่าหญ้า เอ่อเป็นสารอินทรีย์
อืม
ผสมด้วยหัวหอกสารเคมีนิดหน่อย
ครับผม
เหตุที่เราต้องทำอย่างนี้เพราะว่า
ว้าว
<coughs> สารอินทรีย์ฆ่าหญ้าเนี่ย
ครับ
เอาไปขึ้นทะเบียนกับทางราชการเนี่ยมันขึ้นยาก
ต้องใช้เวลา
มันขึ้นยากเพราะมันไม่มีแนวแบบ
ขึ้นยาก อื
มันไม่มีต้นแบบ
มเอาไม่มีต้นแบบคือยาฆ่าหญ้าเป็นอินทรีย์
อ่า อ่าไม่ไม่มีต้นแบบ
ไม่มีต้นแบบ
พอจะไปขึ้นทะเบียนเนี่ยของเราดีจริงแต่ว่าทางราชการงง
งง <laughs> มาแบบไหนเนี่ย
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้
ครับ
ทางสารเคมีเนี่ย